อยากอัปเดต อยากฮอต อยากฮิต ติดตามได้ที่นี่กับ Play Ment รายการที่ชาวเพลย์จะมาคอมเมนต์เรื่อง Entertainment ทุกแขนง กับ 5 วัน 5 เรื่องที่คุณห้ามพลาด วันจันทร์จิกหน้าจอ เติ้ลและก้อง พิธีกรฝีปากกล้าจะชวนคุณมาร่วมเมาส์มอย และอัปเดตแวดวงละครไทยที่กำลังเป็นที่จับตามอง วันอังคารล้วงคนดัง ร่วมพูดคุยข่าวคราวและข่าวข่าวในวงการบันเทิง ที่กำลังเป็น Talk of the Town ทั้งไทยและเทศ ด้วยพิธีกรปากจัด จัดเติ้ลและเจ๊กวาง วันพุธคุยหน้าหนึ่ง รายการข่าวกลางสัปดาห์ที่จะรวบรวมและร่วมคอมเมนต์ 10 ข่าวเด่นที่เกิดขึ้น ทั้งเศรษฐกิจการเมืองบันเทิงและกีฬา โดยจัดและเอก เรื่องไหนเด่นเรื่องไหนดัง รับรองเราจัดเต็ม วันพฤหัสบดีเล่นหน้าแผง พีช เอิ๊ตและ dj. ปลาคาร์ฟจะชวนคุณไปอัปเดตวงการเพลงไทย สัมภาษณ์ศิลปินชื่อดัง พร้อมชมมินิคอนเสิร์ตให้ได้เพลิดเพลินกันทุกสัปดาห์ วันศุกร์เม้นหน้าโรง เต๋อกอล์ฟและแดนนี่ ชวนคอหนังไปอัปเดตทุกเรื่องในวงการภาพยนตร์ ทั้งหนังดีและหนังโดน พร้อมสกู๊ปแบบเจาะลึก ให้คุณได้รู้ลึกแบบคนรู้จริง พบกับ Play Ment ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทุ่มครึ่งถึง3 ทุ่ม